เคยเลเซอร์ฝ้ามาดูแลผิวกับเราได้ไหม หลายคนถามเข้ามากันเยอะเลยนะคะว่าเคยเลเซอร์ฝ้าสามารถเข้ามาทำโปรแกรมพอกสดได้ไหม ตอบเลยค่ะว่าได้ค่ะ ก่อนเริ่มทุกคอร์สทางผู้เชี่ยวชาญผิวสโรรักษ์จะประเมินผิวและก็จะวิเคราะห์ผิวอย่างละเอียดอีกทีค่ะ อย่างเคสนี้นะคะ ลูกค้าเป็นฝ้ามา 1 ปีค่ะ เคยเลเซอร์ฝ้ามา หลังจากจบโปรแกรมพอกสดกับเราแล้ว ฝ้าดูจางลงผิวดูกระจ่างใสขึ้น เรียบเนียนกระชับขึ้น แบบไม่ต้องแต่งหน้าเลยค่ะ ถ้าใครเคยเลเซอร์มา อยากลาขาดจากวงจรฝ้าหนา โปรแกรมทรีทเมนต์สมุนไพรพอกสด เป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์ที่ดีที่สุดเลยค่ะ ที่สำคัญปลอดภัยผ่านการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วว่าไม่มีสารเคมีต้องห้าม โปรแกรมพอกสดจะไปช่วยกระตุ้นฟื้นฟูผิวใหม่ ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้ผิวสมบูรณ์ และเกราะป้องกันผิวแข็งแรงขึ้น แก้ไขฝ้าอย่างถูกวิธีทำให้ใช้ชีวิตง่ายขึ้น เลิกลงรองพื้นหนาอีกต่อไปค่ะ ใครมีปัญหาผิวอยากเข้ามาปรึกษากับเราก่อนได้นะคะ ของคุณเอมีด้วยกัน 4 สาขาค่ะ